สวัสดีครับพ่อวุฒิครับ
ครับ
แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ วันนี้ผมเขยอีสานใต้ครับมาติดตาม แนวทางเลขวิ่งเลขสูตรคำนวณของคุณพ่อวุฒิครับ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันครับว่าคุณพ่อให้เลขสูตรในงวดนี้เป็นเลขอะไรบ้างครับท่านผู้ชมในงวดที่ผ่านมาเลขสูตรก็ เข้าเลขบนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ก็คือเลข
ครับ
5เป็นหลักร้อยครับ
หลักร้อย
ส่วนเลข2พ่อก็ให้ เป็นเลขบนแต่มันมาเลขล่างเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ก็คือให้บนให้วิ่งบน2กับ5ครับท่านผู้ชมแต่เลขของคุณพ่อวุฒิ
ครับ
มาแต่เลข5บนครับเลข 2มาล่างครับแต่สำหรับการให้เลขวิ่งเลขสูตรก็คือคุณพ่อบอกว่าถ้าให้เลขล่างก็คือล่างไปเลย
ครับ ครับ
ครับถ้าให้เลขบนแล้วมันมาล่างอย่างนี้ก็คือว่า
บ่ถูก
ไม่เข้า
ครับบ่เข้า
ก็คือตามตำราเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ ถ้าใครนำตัวเลขของคุณพ่อวุฒิครับไปจับใส่กับเลขของท่านผู้ชม หรือว่าเอาไปวิ่งตัวเดียวก็จะเข้าตลอดเนาะพ่อส่วนมากแล้ว
ครับ
ครับ เดี๋ยวงวดนี้ให้พ่อเขียนให้เนาะเฮ็ดไว้แล้วมั้งครับพ่อ
เฮ็ดไว้แล้วพอเขียนแล้วว่าหั่นน่ะ
ครับครับ มื้อนี้กับเพิ่งกลับจาก
มาแต่หน้าพอไปตัดไม้ซอยเพิ่น
อ๋อครับครับ กินข้าวกินปลาแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ เพราะว่าพ่อบุญนัดให้ผมมาหาตอนเที่ยงครับท่านผู้ชม เพราะว่าคุณพ่อก็มีธุระเนาะครับคือไปตัดไม้ซอย เพื่อนบ้านครับที่หน้าครับ แล้วก็คุณพ่อก็กลับมากินข้าวพอดีครับ คุณพ่อก็ มาเว้าคลิปให้ครับอีกสักพักคุณพ่อก็สิได้ไปเฮ็ดงานคือเก่าครับ ตั้งแต่เลขออกคุณพ่อว่าคุณพ่อก็เฮ็ดเลขไปเรียบร้อยแล้วครับในงวดนี้ครับ ก็คือมี FC หลายๆท่านครับถามมาครับเพราะว่ากลุ่มของ FC บางท่านเนาะครับเพิ่นก็มักเลขวิ่ง เป็นพิเศษครับ แล้วก็เพิ่นก็บอกว่าเลขของคุณพ่อวุฒิก็เวลาให้เลขวิ่งมาค่อนข้างที่สิแม่นอยู่ครับคือเป็นเลขตัวเดียวแต่ผิดตรงที่ว่าคุณพ่อจับคู่ให้บ่ถูกแค่นั้นเองครับ
ครับ
เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับ วิ่งล่างวิ่งบนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ วิ่งบนคุณพ่อให้ในงวดนี้เนาะครับก็คือ5กับ3ครับท่านผู้ชมครับ5กับ3จับคู่ให้ก็เป็น59ครับ59แล้วก็53ครับ คุณพ่อขีดเน้นให้นำแน่ครับผม เน้นเลขมักตัวใดเป็นพิเศษ
ครับ มักห้าอยู่งวน
ในงวดนี้ ก็คือคุณพ่อชอบเลข 5ครับ
ครับ
ชอบเลข5หลายกว่าหมู่เนาะครับ อ๋อก็จะเป็นเลขบนก็จะมีอันนี้คือวิ่งบนเนาะพ่อ
ครับบน
ครับเลขบนจะมีอยู่4ขุมครับท่านผู้ชม ครับ4หาง มี59 53 56ครับแล้วก็30ครับท่านผู้ชมครับ เลขล่างครับนี่ครับ ส่วนเลขล่างก็จะมี9กับ0
ครับ
ครับ เลข9กับ0ครับ จับคู่ให้ก็คือ91แล้วก็92ครับท่านผู้ชม91กับ92แล้วก็จะมี04ครับ0440เนาะพอเนาะ
ครับ
ครับ แล้วก็06ครับท่านผู้ชมเป็นเลขล่างครับ
ครับ
แล้วก็ตัวที่ชอบเนาะพอเนาะ ก็คือเน้นให้ก็คือ91ครับ91ข้างบนก็ เน้นให้ก็คือ
ครับ
53ในงวดนี้เนาะพ่อ ครับ ก็คือถ้าท่านผู้ชม บางท่านเนาะครับที่ชอบตัวเลขของคุณพ่อเนาะครับนำไปประกอบการเสี่ยงโชค เลขที่คุณพ่อจับคู่ให้ ก็คือไม่จำเป็นต้อง เอาไปทั้งหมดครับก็คือตัดเอาตัวเลขที่ท่านผู้ชมชอบจริงๆแค่นั้นก็พอครับ เพราะว่าถ้าเอาหมดมันก็ น่าจะเยอะเกินไปเนาะท่านผู้ชม ครับ คุณพ่อให้เลข3ตัวด้วยครับ3 ตัวเลขท้ายของรางวัลที่1ครับ
หางเดียว
เลขท้ายรางวัลที่1ก็คือ495เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ เดี๋ยวพ่ออธิบายให้ฟังนะครับผม
ครับวิ่งบนครับวิ่งบน5กับ3เพราะงวดนี้พ่อมัก5
ครับ
เพราะว่าหามันสิเหลือบ่งวดนี้ แต่ว่าเก่าขยันมาแห่งเก่า
ครับ
ครับก็พอจับคู่ให้หาเก้า หา6หา3กับ30
ครับ
เพราะว่าหาเก้ากับหา6นี่เพราะว่ามันขายตัวเดียวกันพอเลยที่จริงพอเสียเอาให้2โต้นี่ล่ะ พอเลยจับเพื่อไว้ซื้อ
ครับ
ธรรมะกะลองเบิ่ง จับคู่บ่ใครเข่าวันไหนหรือสิเข่างวดนี้บ่
ครับ ครับแต่เน้นให้แล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เน้นให้คือ53ครับท่านผู้ชมครับก็อย่างที่ผมบอกคือ
ครับ
ว่าจำเป็นต้อง เอาไปประกอบการเสี่ยงโชคทางเบิร์ดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
คือหรือว่าสิเอา แค่ที่คุณพ่อวุฒิขีดเส้นใต้ให้ก็ได้ครับเลขที่คุณพ่อมักคือ53
ครับ 53กับ 91ข้างล่างวิ่งเก้างวดนี้พ่อมาเก่าอยู่
ครับ
พออย่ามันมาอีก
อ๋อ ครับเก้านี้พ่อคิดว่านาซิมาอีก
ครับ
เป็นเลขราง
เป็นเลขล่าง
ครับครับ เมื่อกี้ออกบนมาพอ 93
ออกบน 93
ครับ9 กับ 0ครับ
ครับ
เด่นนี่คือ91 ครับมักเลขเก้าหลายกว่าหมู่แม่นบ่ครับพ่อ
แม่น ครับ
ครับเด่นก็คือ91ครับจับคู่ให้92 04 06ครับท่านผู้ชม
ครับ
ครับแล้วก็มีเลข3ตัวเนาะพ่อเนาะฝากไว้
สามโต้นี่ฝากไว้ ยานมันมา
4 9 5 4 9 5อาจจะเป็น954หรือ594กลับไปกลับมาเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
ครับสิมีอยู่ประมาณนี้ครับเลขสูตรเลขคำนวณเลขวิ่งของคุณพ่อวุฒิครับท่านผู้ชมครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้
ครับ ครับ
ครับพ่อเบิ่งเทียน นี่ครับท่านผู้ชมครับ แคปหน้าจอเก็บไว้ครับ เพื่อเปรียบเทียบกับตัวเลขของท่านผู้ชมดูครับ เพื่อเป็นแนวทางเนาะพ่อเนาะครับถ้าชอบก็ลองนำไปประกอบการเสี่ยงโชคดูครับถ้าไม่ชอบก็
ครับ
ดูเพื่อความบันเทิงเนาะพ่อครับ
ครับ
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเองเนาะพ่อ
ครับ
ครับ เดี๋ยว ถ้าจังใดก็ขอให้มาเนาะพ่อเนาะในวันนี้
ครับ
เลขจับคู่เนาะพ่อ
ครับเพราะว่าอยากจับปูมันต้องเขาแล้วจะงวด
ครับครับคือคุณพ่อบุตรก็พยายามเต็มที่คือกันเนาะพ่ออยากให้
ครับ
FC ทุกๆท่านได้มีโชคมีลาภ
แมน
ครับครับโอเคครับก็มีประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ ผมเขยอีสานใต้ครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขครับร่ำรวยเงินทองครับแล้วก็ขอขอบคุณพ่อวุฒิมากๆที่มาแบ่งปันแนวทางในงวดของวันที่ 16 มิถุนายน 67 นี้อีกครั้งหนึ่งครับขอให้เข้าตรงๆเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ ขอบคุณหลายๆครับพ่อขอับคุณครับ
คร บ